เรื่องของเราเริ่มต้นที่งานรับน้องม.เกษตรศาสตร์ ป้ายชื่อครับ ลูกปัด เจ้าสาว เฟรชชี่ปีหนึ่ง พี่ครับ แบงค์ไหนครับ มี3แบงค์นะครับ
เอ๊ะ ใครอะ พูดมากจัง ก็รับป้ายไปเลยสิ
แบงค์เจ้าบ่าว เฟรชชี่ปีหนึ่ง
อุ๊ย น่ารักจัง
จากนั้นไม่นาน รุ่นพี่ก็ให้น้องๆมานั่งตรงขั้นบันได เดี๋ยวไปนั่งบันไดตรงนั้นนะ
ค่ะ
น่ารัก ในตอนนั้นเราต่างไม่รู้ตัวว่าต่างคนต่างมีความรู้สึกดีๆให้กัน ได้นั่งใกล้ๆกันด้วย ด้วยเหตุนี้หลังจบกิจกรรมหนึ่ง แบงค์เลยเอาขนมไปให้ลูกปัด
ไม่ล่ะ เธอกินเถอะ
เกรงใจกลัวเขาไม่อิ่ม เอ๊ะหรือเขาไม่ชอบเราหรือเปล่านะ แต่แบงค์ก็ไม่ละความพยายาม เอาขนมมาฝากอีก และครั้งนี้ลูกปัดก็รับขนมของแบงค์ เย้ ความสัมพันธ์ของเราคืบหน้าขึ้นอีกนิด ตอนที่มีแบ่งกลุ่มกันทำงาน เราต่างแอบมองไม่ยอมยกมือรับหน้าที่อื่นสักที จนสุดท้ายก็ได้ทำงานคู่กัน ได้แลกไลน์กัน ได้คุยกันมากขึ้น แต่ก็มีเรื่องให้เข้าใจผิด เฮ้ย ทำไมลูกปัดซ้อนท้ายเพื่อนคนนี้บ่อยจัง หรือเขาชอบกันนะ
ความจริงคือเจ็บเข่าจ้า
ในตอนที่กำลังสิ้นหวังอยู่นั้น
พาลูกปัดไปงานเกษตรแฟร์ด้วยนะ
ได้เลยครับ
<laughs>
ด้วยเหตุนี้เราทั้งคู่เลยได้รู้ว่าต่างฝ่ายต่างชอบกัน และมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันระหว่างเดินเกษตรแฟร์ หลังจากนั้นเราก็ได้เรียนรู้กันเข้าใจกันมากขึ้น และในวันเกิดของลูกปัด เป็นแฟนกันนะ
อืม
แล้วเราก็ได้เป็นคนสำคัญของกันและกัน อีกหลายปีหลังจากนั้น เราก็พร้อมจะเดินไปข้างหน้าพร้อมกัน ในฐานะคู่ชีวิต